คลิปนี้แม่ใหญ่เอกบ้านสวนนะคะ เข้ามาในสวน เข้ามาดูกิ่งไผ่ที่ตอนกิ่งเอาไว้เป็นไผ่บงหวานเบอร์ 9 นะคะ ออกกิ่งมาแม่ใหญ่ก็ถ้าตอนทยอยตอนไว้เลยนะคะ ก็ห่อหุ้มเนี่ย อันนี้เป็น ปีนี้นะคะ เหลือเอาไว้ลำทำ ต้นพันธุ์นะคะ ให้เข้าออก หน่อได้นะคะ ถ้าต้นไหนที่มันมีกิ่งแก่แล้วแม่ใหญ่ก็จะตอน เอาเลยนะคะ ไม่ต้องไปใจร้อนเนี่ย เพราะว่า ไม่ต้องรอให้กิ่งแก่ไม่ต้องกระถึงกับเห็นรากนะเราก็ห่อหุ้มไว้เลย นะคะสังเกต นี่เคยทำแล้วเอาไป ปลูกแล้วครั้งหนึ่งในที่เห็นขาวๆคือตัดไปแล้ว วันนี้ก็จะมาตัด ตัวนี้นะคะ ซึ่งออกรากมาถึงมันไม่เยอะแม่ใหญ่ก็จะตัด ไปปลูกเลย นี่รากเขามาได้ไม่กี่รากเองนะ ออกมาแบบนี้ก็ปลูกได้แล้วทำไมถึงรีบปลูก เพราะว่าแม่ใหญ่จะรีบปลูกให้มันทันช่วง ฝนตกนี้เพราะว่าปีนี้อีกไม่นานฝนก็จะหมดแล้วนะคะสำหรับที่ภาคอีสานนะคะ ในพื้นที่ แม่ใหญ่อยู่เนี่ยวันนี้เห็นรากตัวนี้ออกก็จะเอาตัวนี้ไปปลูกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขอตัดก่อนนะคะ เรียบร้อย รากไม่เยอะแต่ก็ปลูกได้นะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยค่ะไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 9เราปลูกแค่นี้ ก็โอเคแล้ว กิ่งตอนเบอร์ 9 นะคะ ทยอยตอนเอามาปลูก รากไม่เยอะแต่ก็ปลูกได้ รากออกทั้งสองข้าง ปลูกได้เลย ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง เบอร์ 9 กิ่งตอนนะตอนเองปลูกเองนะคะ